ดราม่าเดือดระอุ นิวเคลียร์เจอด่ายับ หลังอุ้มลักขณาโพสต์ให้กำลังใจน้องสาวกับดีเจเพชรจ้า จากกรณีที่นิวเคลียร์หรรษาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว ชี้แจงความสัมพันธ์กับอดีตสามีดีเจเพชรจ้า ว่าได้ลดสถานะสามีภรรยา และพร้อมที่จะทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้า ลูกชายอย่างดีที่สุด โดยมีอุ้มลักขณาพี่สาวนิวเคลียร์เข้ามาคอมเมนต์ว่านิวและพี่เพชรเป็นพ่อและแม่ที่ดีที่สุดของไทก้าเลยนะ รักน้องที่สุด ชีวิตต้องเดินต่อไป ไปค่ะ พี่สาวคนนี้อยู่เคียงข้างเสมอและตลอดไป ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามากดถูกใจถึง สองพัน กว่าไลค์เลยทีเดียวค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจนิวเคลียร์เป็นจำนวนมาก ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า บอกน้องอย่าติดสวยมากนะคะ ดูแลลูกบ้าง อาม่าพี่เพชรป่วยก็ไม่เคยโพสต์หรือแสดงความห่วงใย ซึ่งมีแฟนคลับบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า ไม่โพสต์ไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่ห่วงใยกันนี่คะ คุณอยู่ในบ้านของพี่ๆเขาเหรอคะ ทำไมรู้ดีจัง รู้ได้ไงคะว่าเขาไม่ดูแลลูก ไม่เป็นห่วงอาม่า เรื่องบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องโพสต์ให้ชาวบ้านรู้ค่ะ ผู้หญิงกับความสวยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย